ดูดวง รายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีมังกร ทางด้านการงาน อยู่ในช่วงขาขึ้น หากเคยมีเรื่องวุ่นวายทุกข์ใจ ถูกหักหลังกลั่นแกล้ง จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หน้าที่การงาน มีเกณฑ์ก้าวหน้ามั่นคง สำเร็จสมหวังดังใจ ทางด้านการเงิน มีโอกาสหาเงินได้จากหลายช่องทาง ลงทุนอะไรไป จะได้กำไรไม่มากก็น้อย มือขึ้นพอสมควร โชคลาภจะมาแบบไม่ทันตั้งตัว ทางด้านความรัก คนโสด คนรักเก่าจะกลับมา โดยติดต่อกันผ่านช่องทางออนไลน์ คนมีคู่ ระวังมีกิ๊ก หรือเด็กเข้ามาแอบชอบคอยตามตื้อ ยั้งใจไว้ให้ดี อย่าทำให้เกิดขึ้นดีที่สุด ทางด้านสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ให้ระวังลูกหลานและคนในบ้านอาจเจ็บป่วย เกิดจากความซุกซน อยู่ไม่นิ่งจนเกิดอุบัติเหตุได้ วิธีเสริมดวง ฝังลูกนิมิตปีละหนึ่งครั้ง อธิษฐานขอพร ข้อใหญ่หนึ่งข้อ จะมีเกณฑ์สมหวังสูง